ก็มีข่าวที่ก่อนหน้านี้เคยรายงานไปว่ามีเขาเปิดประมูลให้เป็นสัมปทานรังนกที่เกาะที่จังหวัดพัทลุงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยผู้ที่ชนะสัมปทานเนี่ยเขาก็ประมูลชนะเสร็จปุ๊บเขาก็ไปสำรวจ
อืม
พอไปสำรวจปุ๊บเขาตกใจเขาช็อกเลย
อืม
มันไม่มีรังนกเหลือให้เก็บรังนกนางแอ่นหรือรังนกอีแอ่นเนี่ยไม่มีโดนขโมยไปเกลี้ยงนะฮะ
อืม ค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ล่าสุดเนี่ยนะฮะทางรองผบตรเนี่ยพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์เนี่ยก็ไปทำคดีเลยนะครับซึ่งเมื่อวานนี้มันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นก็คือว่ามีคำสั่งย้ายข้าราชการตำรวจนะฮะสี่นายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูแลทรัพย์สมบัตินะฮะก็คือรังนกนางแอ่นเนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้คุณผู้ชมอย่างที่เคยรายงานไปนะครับว่ามีคนร้ายเนี่ยไปขโมยรังนกแล้วก็มีการทำลายพันนกอีแอ่นในพื้นที่หมู่เกาะสี่เกาะห้าตำบลเกาะหมากอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงจำนวนมากกว่า สองพัน กิโลกรัมเป็นเหตุทำให้ลูกน้อยวัยคือเป็นลูกนกวัยอ่อนเนี่ยตกลงมาตายกว่า หนึ่งล้านห้าแสนตัวแล้วก็มีมูลค่าความเสียหายมากกว่า ห้าพัน ล้านบาทนะครับล่าสุดได้มีคำสั่งให้ข้าราชการตำรวจสี่ สี่นายออกนอกพื้นที่นะหลังจากที่มีการร้องเรียนแล้วก็มีการแชร์กันในสื่อออนไลน์ว่าตำรวจทั้งสี่นายนั้นนะอยู่ในความรับผิดชอบที่ต้องดูแลเนี่ยสองโรงพักสอง สองสภ.คือสภ.ปากพยูนแล้วก็สภ.เกาะนางคำนั้นเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องพัวพันกับคดีรังนกสูญหายในพื้นที่เกาะสี่เกาะห้านะครับนี่นะครับทีนี้เอาละเพื่อจะต้องมีการสอบสวนเกี่ยวกับเรื่องนี้นะเปิดทางไม่ให้มีการไปยุ่งเกี่ยวกับสำนวนการตรวจสอบสอบสวนจึงได้มีคำสั่งให้ตำรวจทั้งสี่นายย้ายไปก่อนนะครับก็มีพันตำรวจเอกสิทธิพงษ์สังแสงผู้กำกับสภ.ปากพยูนพันตำรวจโทสมยาคงวงสารวัตรหัวหน้าสภ.เกาะนางคำพันตำรวจตรีวิรัตพรหมทองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.ปากพยูนร้อยตำรวจโทประหยัดเขียวคำรองสารวัตรสายงานจราจรสภ.ปากพยูนโดยจะต้องไปรายงานตัวต่อรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กันยายนเป็นต้นไปจนกว่ามีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะครับส่วนเรื่องของคดีทางพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผบตรก็ยังคงเร่งตรวจสอบประวัติคนรับจ้างเก็บรังนกที่เกาะสี่เกาะห้าเพื่อคัดแยกคนดีออกจากคนร้ายและประสานขอรายชื่อจากคณะกรรมการจัดเก็บอากรภาษีรังนกอีแอ่นพัทลุงเพื่อขอรายชื่อตำรวจเจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอสและเจ้าหน้าที่อบจ.พัทลุงที่ลงเฝ้าหมู่เกาะรังนกในช่วงที่มีการว่างเว้นสัมปทานเกือบสามเดือนนี่นะครับว่าเฝ้ากันยังไงรังนกหายนะฮะคือเขาถือเป็นสมบัติของชาติเป็นสมบัติของคนพัทลุงนี่นะครับแล้วคนที่ไปเฝ้านี่ไม่ใช่ไปเฝ้าฟรีๆเขาบอกว่ามีการเบิกจ่ายเบี้ยเลี้ยง
ค่ะ
เป็นเงินเนี่ยรวมแล้วเนี่ยเกือบห้าล้านบาท
อืม
นะมีการจ่ายเบี้ยเลี้ยงให้กับเจ้าหน้าที่นะฮะที่ไปเฝ้ารังนกนี่นะฮะแต่ไม่รู้เฝ้ายังไงฮะหายนะครับ เหลือแบบ เหลือน้อยมาก
ก็วันก่อนเห็นมีคนเอาคลิปเสียงมาแฉบอกว่ามีการสั่งให้คนเฝ้าหน้าถ้ำอ่ะออกไปจากพื้นที่
ครับ ครับ เออ
ซึ่งกำลังตรวจสอบกันอยู่ว่าใครเป็นคนพูดคลิปมันของจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เห็นบอกว่ารายชื่อเจ้าหน้าที่เนี่ยที่ทางตำรวจขอไป ทาง คณะกรรมการจัดเก็บ อากรภาษีรังนกเนี่ยยังบ่ายเบี่ยงไม่ส่งรายชื่อมาให้อีกนะฮะ
อืม
และทางชุดสอบสวนก็เลยก็ยังไม่สามารถเก็บ ดี เอ็น เอ จากเจ้าหน้าที่ชุดที่ไปเฝ้ารังนกเพื่อเอามาเปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ ของคนร้ายที่เก็บได้ตามถ้ำรังนกต่างๆทำให้การสอบสวนเนี่ยล่าช้านะครับนี่นะครับ ขณะที่กรมสอบสวนคดีพิเศษภาคเก้านะครับนำโดยพันตำรวจตรีพิภพ มโหระบุตรผู้อำนวยการ ดี เอส ไอ ภาคเก้าก็ลงพื้นที่ตรวจสอบรวบรวมหลักฐานสอบปากคำคนรับจ้างแทงรังนกที่หมู่เกาะสี่เกาะห้าเพิ่มเติมเพื่อที่จะรวบรวมหลักฐานให้สอดคล้องกับข้อมูลหลักฐานที่ ดี เอส ไอ ได้รับมาก่อนหน้านี้เพื่อสอบแนวทางการเชื่อมโยงในส่วนที่เจ้าหน้าที่รัฐนั้นไปมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ โดยพบว่าเอกสารที่คณะกรรมการจัดเก็บอากรภาษีรังนก อีแอน ออกคำสั่งมาแต่ละครั้งนั้นย้อนแย้งกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ชุดที่ไปเฝ้าเกาะรังนก ซึ่งทาง ดี เอส ไอ ก็จะเน้นทำงานเพื่อเอาผิดเจ้าหน้าที่รัฐตั้งแต่ผู้บังคับบัญชาไปถึงผู้ปฏิบัติงานนะครับแล้วก็จะมีการทำงานเชิงลึกของเชิงลึกของคดีต่อไป